ครนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าละครเรื่องนี้มันมีครบทุกรสชาติจริงๆสำหรับสาบสางก็คือมีแบบทั้งฉากรักฉากน่ากลัวฉากผี แล้วก็ มีฉากเลิฟซีนด้วย ซึ่งเลิฟซีนนี่ก็เป็น องค์ประกอบหนึ่งของเรื่อง ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าแบบทั้งเรื่องมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำตามบทบาทของเราแล้วก็เล่นให้เต็มที่ค่ะ
ทำไมถึงยอมเปลือยขนาดนี้คะ
เออเยอะขนาดนั้น
คือจริงๆแล้วมันก็ไปตามบทบาทอะค่ะ แล้วก็สำหรับ เหตุการณ์ในเรื่องเนี่ยนะคะ ก็คือ แพรวเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทะเยอทะยานมาก แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งไปทำของใส่พระเอกเลย แล้วก็ มันก็เลยต้องรุนแรงนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเราต้องแบบลงทุนไปอาบน้ำว่านในในสระว่ายน้ำเลยนะคะ ไม่ใช่แค่อ่างธรรมดานะคะ เรื่องนี้นี่คือแบบในสระว่ายน้ำเลย เพราะฉะนั้นแบบทุกอย่างมันต้องเยอะแล้วมันต้องใหญ่อะค่ะ มันต้องเต็มที่จริงๆค่ะ
ฉากเลิฟซีนเราเล่นเองหมด
ฉากเลิฟซีนเล่นเองทุกฉากค่ะ แล้วคือชามแบบจะเป็นคนที่พยายามเล่นเองตลอดเวลาค่ะ ก็ไม่ใช่แค่เลิฟซีนนะ ฉากบู๊ฉากอะไรก็เล่นเอง ตัวก็เขียวตลอดเวลาได้แผลกลับบ้านตลอดเลยค่ะ
ถ้ามันออกมาอย่างนี้เรามี limit ในการแบบเลิฟซีนของเราบ้างไหม
limit ในการเลิฟซีนของชามก็หมดอยู่แค่นี้ละค่ะ ก็คือเต็มที่อยู่แค่นี้ละค่ะ ก็เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ดูละครเรื่องสาบสางนะคะ เต็มที่ที่สุดของชามอยู่ตรงนั้นละค่ะ
ตอน ตอนถ่ายเรามี save ขนาดไหนครับเพราะว่าฉากภาพที่ออกมาแบบพี่อ้นแบบมาซุกตรงหน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ย
safe ก็ก็ safe อยู่แล้วอะค่ะ คือไม่มี ก่อนที่จะถ่ายเนี่ยก็จะมีการประชุมกันกับทีมงานด้วย แล้วก็ทางผู้กำกับ แล้วก็โปรดิวเซอร์ แล้วก็ทางทีมนักแสดงเองด้วยว่าเราสามารถที่จะ limit มีอยู่แค่ไหน แล้ว จริงๆแล้วพอเล่นไปเนี่ยมันก็ด้วยอารมณ์ด้วยบทบาทเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหลายคนมองว่ากระทบต่อภาพลักษณ์นางงามอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนที่ชามตัดสินใจเล่นการทำการแสดงแล้วชาม คือมงกุฎเนี่ยมันคืออีกเรื่องนึงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะทำหน้าที่นักแสดงให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าสองอย่างเนี่ยมันต่างกัน นางแบบก็ต่างจากนางงาม นางงามก็ต่างจากนักแสดงค่ะ แล้วก็ในเมื่อชามมารับบทนี้แล้วก็อยากทำให้เต็มที่ และชามก็คิดว่าถ้าชามจะทำอะไรสักอย่างแล้ว ถ้าเราทำ นิดๆหน่อยๆและไปไม่ถึงที่สุดอ่ะ อย่าทำซะดีกว่าค่ะ
พอแบบมีฉากนั้นออกมา feedback กลับมาหาตัวเรายังไงบ้าง
feedback ก็คือคนก็ตกใจนะ เพราะว่าชามก็ไม่เคยเล่นฉากแบบนี้ เพราะไม่เคยรับบทที่แรงขนาดนี้มาก่อน ไม่ใช่แรงแค่ด้านแบบเลิฟซีนนะคะ หมายถึงว่าแรงคือร้าย ร้ายขนาดนี้ไม่เคยเลย นี่เป็นเรื่องแรกแล้วก็รู้สึกท้าทายแล้ว คือรักในตัวละครแพรวนะ เพราะว่าสอนอะไรชามหลายอย่างมากเลย ได้เรียนรู้การร้ายหลายแบบ ทั้งร้ายตลก ร้ายโก๊ะ แล้วก็ร้ายแบบลึก ร้ายนิ่ง ร้ายอาฆาต แล้วก็ร้ายบ้า ได้หลายอย่างมากจากตัวละครตัวนี้ เพราะฉะนั้นทุกฉากที่ชามเล่นก็เต็มที่จริงๆค่ะ
ได้
เหมือนก่อนหน้านี้คุณแม่ก็ไม่ค่อยพอใจกับชาไปก่อนหน้านี้
คือแม่ชามเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจศาสตร์การแสดงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เข้าใจหน้าที่การงานของเรา แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าชามก็มี limit อยู่แค่นี้ ยังไงก็ไม่มากไปกว่านี้อยู่แล้ว เพราะว่าเวลาที่ถ่ายเนี่ยทีมงานเขาก็ save ให้เรา คือจะมีแค่ ช่างภาพตากล้องค่ะแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีแค่พี่อ้นซึ่งเราก็ไม่ใช่ว่าเปลือยนะคะพี่คือมันใส่อะไรมิดชิดเต็มที่เลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราถ่ายฉากเนี้ยตอนประมาณท้ายๆเรื่องแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขินอายอะไรกันเลยเพราะว่าทุกคนนี่มันเป็นแบบ ทีมงานที่เหมือนครอบครัวกันแล้วอะค่ะแล้วก็ไว้ใจกันด้วยอย่างพี่อ้นเนี่ยเป็นครูสอน acting ชามาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยเป็น acting coach เลยก็ว่าได้ค่ะแล้วก็ ชามรู้อยู่แล้วว่าพี่อ้นเนี่ยเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพนะคะแล้วเวลาที่เขาเล่นฉากอะไรเนี่ยเขาก็ เต็มที่กับมันแล้วก็ไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่แน่นอนค่ะ
มีบอกแม่ก่อนไหมคะว่าจะต้องมี love scene เยอะขนาดนี้
ก็ทราบกันอยู่แล้วค่ะตอนที่รับเรื่องนี้แต่คือไม่ทราบว่าเลิฟซีนมันจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าบทเนี่ยมาเรื่อยๆค่ะไม่ได้ว่ามาตั้งแต่ต้นคือเราก็จะพอรู้อยู่แล้วว่าตัวละครเนี้ยร้ายแล้วก็ต้องมีทำของนะแต่ชามก็ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นเยอะขนาดนี้แต่ในเมื่อเราเล่นมาถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะทำให้มันเต็มที่และไปให้ถึงที่สุดของตัวละคร แพรวเนี่ยค่ะ
ก่อนเล่นพี่อ้นเขาได้แบบมาขอโทษขอโทษก่อนไหมครับว่าอาจจะต้องมีถึงเนื้อถึงตัวอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้ว มันเป็นธรรมเนียมของนักแสดงทุกๆคนอยู่แล้วนะคะก่อนที่จะเล่นไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ชายต้องขอโทษอย่างเดียวนะผู้หญิงเองก็ก็ด้วยคือแบบเออคือเรามีการพูดคุยกันก่อนไว้ใจซึ่งกันและกันค่ะ
อืมตอนพี่ ตอนที่พี่อ้นมาโดนหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยมีเขินบ้างไหมคะตอนเข้าฉากนี้อะไร
คือ อยากจะบอกเลยนะว่าเล่นกับพี่อ้นเลิฟซีนนี่ฉันไม่เคยเขินอะไรเลยอ่ะเพราะว่าพี่อ้นนี่เหมือนพี่ชายเลยแล้วก็เป็นครูเราด้วยเหมือนทุกฉากที่เราเล่นไปเป็นการเรียนรู้แล้วก็เหมือนได้ได้แบบ เรียนอะไร ทำให้เราได้พัฒนาในการแสดงด้วยอะค่ะเพราะว่าฉากนี้มันไม่ใช่ง่ายนะพี่มันไม่ใช่แค่เลิฟซีนเฉยๆมันจะต้องเป็นแบบคุมคนที่กำลังโดนของด้วยและของกำลังตีกลับใส่ตัวเราด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นมันเล่นซ้อนหลายอย่าง ที่พี่ถามว่าเออตอนที่มาประชิดตัวกันรู้สึกอะไรไหมมันไม่รู้สึกหรอกค่ะเพราะว่าสมองเนี่ยมันไปคิดในจุดอื่นของการแสดงมากกว่าค่ะ
ถ่ายไปกี่ครั้งอะคะ
ใช่ก็คือจริงๆแล้วสำหรับฉากพวกนี้เนี่ยและฉากบู๊ต่างๆเนี่ยพยายามทำให้ผ่านภายในหนึ่งเทคอยู่แล้วค่ะแต่บางครั้งด้วยมุมกล้องบ้างหรือว่าแสงอาจจะไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถ่ายอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกับข่าววิจารณ์ที่แบบว่าไม่เหมาะสมที่เราเป็นนางงามอะไรเงี้ยครับมันทำให้เราเสียกำลังใจเสีย self ไหมครับ
ชามเป็นนักแสดงค่ะตอนนี้ก็นางงามนี่เป็นมาเมื่อครบแปดปีแล้วค่ะตอนนี้ก็ยัง ดีใจที่มีโอกาสได้เป็น Miss Universe Thailand แล้วก็ทำให้ชามมีโอกาสได้ทำอีกหลายๆอย่างในวงการบันเทิงได้มีโอกาสเล่นละครลูกทุ่งด้วย และตอนนี้ก็ได้เล่นละครลิเกก็ดีใจที่ได้ตำแหน่งนั้นมาค่ะแต่ว่าตอนนี้อยากจะเป็นนักแสดงเต็มตัวค่ะไม่อยากให้คนมาติดภาพนางงาม
ก็อยากให้ ให้คนอื่นแยกแยะว่าอันนี้คือหน้าที่เรา
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่านางงามกับนักแสดงนี่มันคนละอย่างกันจริงๆเลยค่ะ
อืม